จีหายากมากเลยนะคะ ถ้าอยากกินแมงกุดจี่เนี่ยโอ้ยหายากมากจริงๆ ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ไฟก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดตับนะคะ ผัดตับใส่ใบโหระพา คุณกาแฟกาแฟสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้สุเป็นรับหน้าที่นะคะเจ้าบ้านไปเฝ้าพระอินทร์นางฟ้ายังไม่กลับค่ะ นะคะ ผัดตับจะเป็นโหระพานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตำไปนี่นะคะ ต่อไปนะคะตำหมูตกครกค่ะ เดี๋ยวจะเรียกหลานมากินแล้ว <laughs> หลานหิวข้าวแล้ว โอ้ยมืดเลยเนาะลืมเปิดไฟ ขอโทษทีนะคะ <laughs> ลืมเปิดไฟโทรศัพท์ อันนี้เขาเรียกผัดตับนะคะ ผัดตับใส่ใบกะเพรา โอ้ใบโหระพา อาหารอีกเมนูหนึ่งนะคะ มา เรามาทำหมูตกครกกันทีนี้ จะตกบอสนี่แหละก่อนเพื่อนเลย นี่เมนูสองนะคะ ไฟแจ้งไหม โอเค แล้วก็ตำพริกเสร็จแล้วนะคะตำพริกเสร็จแล้วนะคะ เรามาใส่เครื่องนะคะ มะเขือเทศลงไป มะนาวสองลูกเลยนะคะ มะนาวสองลูกเลยนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆใส่มะนาวสองลูกเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ เปรี้ยวเผ็ดๆด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วไปนะคะ ถั่วนะคะ ถั่ว ใส่ถั่วไปด้วย อะไรเตรียมไว้ก็ใส่ให้หมดนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ อร่อยแซ่บมากก็ผงนัวต้องใส่เยอะๆ น้ำตาลนะคะ น้ำปลา ปลาร้า เป็นกับแกล้มนะคะ ก็ตำก่อน อันนี้เป็นหมูที่เราลวกไว้นะ หมูที่เราลวกไว้ แล้วก็ลงนะคะ เอาหมูลงไปแล้วก็ผักชีไปเรื่อยนะคะ ผักชีฝรั่งใส่ลงไป กินหลายคนอยู่นะคะ ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ พี่น่าน พี่น่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น่าน เดี๋ยวเครื่องกินน่ะ สุจะขึ้นบ้านสุเด้อ